ซึ่งมันเป็นรางวัลของ Trader ของทุกๆคนนะครับที่ผันตัวเข้ามาเป็น Trader เข้ามาในตลาดนี้นะครับเพื่อนๆเพราะสิ่งนี้นะครับซึ่งสามารถมีอิสระภาพทางเวลาแล้วก็อิสระภาพทางความคิดนะครับเขาเรียกว่าสามารถเป็นอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมีนายจ้างเนาะไม่ต้องมี คนอื่นที่มาคอยควบคุมเรานะครับเพื่อนๆนั่นก็คืออิสรภาพแห่งชีวิตอย่างแท้จริงนะครับที่ Trader ใครหลายๆคน ฝันหานะครับเพื่อนๆ สวัสดี Trader ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาเติม mindset ทุกๆวันอังคารนะครับ 2 ทุ่มเนาะ สัปดาห์ที่แล้วต้องขออภัยนะครับไม่ได้อัพคลิปนะครับเพื่อนๆเนื่องจากป่วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ไม่มีแรงทำคลิปนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ผมกลับมาทำคลิปในหัวข้อ3ช่วงประสบการณ์ของ Trader นะครับคุณอยู่ในช่วงไหนกันนะครับก็เรามาดูกันนะครับว่าประสบการณ์ของ Trader มีอยู่3ช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับเพื่อนๆด้วยการกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเทรดด้วยกันเนาะเพื่อนๆ Trader จะมี3ช่วงนะครับผมแบ่งออกจากประสบการณ์นะครับเพื่อนๆ ก็คือเอาประสบการณ์มาแบ่งเป็น ระดับช่วงนะครับเพื่อนๆก็คือ1 Trader หาประสบการณ์นะครับหรือเป็นช่วงแรกๆนะหรือมือใหม่นะครับเพื่อนๆ2 Trader เริ่มมีประสบการณ์นะครับหรือมือสมัครเล่นเนาะสำหรับคนที่อยู่ตลาดมาเริ่มจะยาวนานนะครับแล้วก็3 Trader ที่มีประสบการณ์หรือมืออาชีพนะครับสามารถทำกำไรในตลาดได้สม่ำเสมอหรือว่าอยู่กับตลาดได้เป็นระยะเวลานานนะครับและก็มีประสบการณ์เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปรายละเอียดที่ย่อยกว่านี้นะครับเริ่มจาก Trader หาประสบการณ์นะครับเพื่อนๆหรือมือใหม่นะครับ มือใหม่นี้เขาจะเรียนรู้สิ่งต่างๆเรียนรู้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดนะเพื่อนๆด้วย indicator หรือ Price Action หรือจะเป็นการเทรดสั้นเทรดยาวคือเขาต้องลองทุกอย่างนะครับนี่ถึงเรียกว่ามือใหม่นะครับส่วนมากจะทำกำไรด้วยความไม่กลัวตลาดนะเพื่อนๆหรือกล้าได้กล้าเสียเนาะ หรือทำกำไรจากที่เขาเรียกกันนะครับหรือว่า beginner luck นะครับนั่นคือความโชคดีของมือใหม่นะครับซึ่งมือใหม่นี้จะสามารถเทรดได้กำไรหรือไม่ได้กำไรนี่มันจะมีอยู่2แบบมี2ผลลัพธ์นะครับนั่นก็คือ1ขาดทุนยับเลิกไปเลย เนาะ2ไปต่อระดับมือสมัครเล่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปต่อกันระดับ2เลยนะครับช่วงที่2นะครับ Trader เริ่มมีประสบการณ์หรือมือสมัครเล่นนะครับเพื่อนๆ ก็ช่วงที่2เนี่ย จะเริ่มเทรดด้วยหลายระบบนะครับแล้วก็หาระบบเทรดกลับไปกลับมาอย่างจริงจังนะครับเพื่อนๆแล้วก็เริ่มมีประสบการณ์จากตลาดแล้วเนาะ ก็คือจะทำกำไรแบบได้ แบบนั้นแล้วก็เคยเสียแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงประสบการณ์แบบนี้ใครหลายคนยังติดอยู่ในห้วงนี้นะครับซึ่ง สามารถปั้นพอร์ตแบบกลับไปกลับมาหรือพอร์ตจะโตก็ไม่โตนะครับพอร์ตจะขาดทุนก็สามารถกลับมาได้อะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆซึ่งนักเทรดระดับนี้นะครับจะมีอยู่3ทาง ก็คือ3ทางที่สามารถเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆทางที่1นะครับผมมีระบบการเทรดเป็นของตัวเองนะแล้วก็มีวินัยนะครับความอดทนมีความตั้งใจทำให้เป็น Trader มืออาชีพนะสามารถเทรดทำกำไรได้สม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆซึ่งทางนี้เป็นทางที่สวยงามนะครับที่ Trader ทุกคนต้องการนะครับแต่ทางที่2นะครับก็คือกลับไปกลับมายังต้องค้นหาระบบอยู่แบบนี้ต่อไปทำกำไรได้บ้างตามระบบบ้างผิดวินัยบ้างนะครับอาจจะแพ้ตัวเองบ้างนะครับขาดทุนบ้างกลับไปกลับมานะครับแต่จะสามารถเทรดได้ต่อเนื่องทั้งพอร์ตอาจจะโตแล้วก็ไม่โตนะครับแต่สามารถอยู่ในตลาดได้นะเพื่อนๆแล้วก็เรียนรู้มันไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆนั่นก็คือทางที่2นะครับส่วนทางที่3นะครับคือหาระบบจนเหนื่อยแพ้ตัวเองนะครับแล้วก็แพ้อารมณ์ตัวเองได้นิดเดียวก็ปิดเสียไม่ยอมตัดขาดทุนนะครับเพื่อนๆพอขาดทุนมากกว่าได้ก็เบื่อนะครับเบื่อหน่ายกับตัวเองนะครับแล้วก็โทษสิ่งต่างๆนะครับและเลิกเทรดออกจากตลาดนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งทางที่3นี่ก็คือเป็นทางของคนที่มี mindset ที่ไม่ครบนะครับแล้วก็เป็นคนที่ยอมแพ้ในการ เรียนรู้นะครับเพื่อนๆในการเทรดเนาะ Trader ช่วงที่3นะครับหรือช่วงสุดท้ายนะครับ Trader ที่มีประสบการณ์นะครับมาอย่างช่ำชองหรือมืออาชีพนะครับเพื่อนๆ มีความตั้งใจแบบเคยชินนะครับก็คือความตั้งใจแบบ มากกว่าที่เคยตั้งใจนะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยมีประสบการณ์มีความอดทนนะครับอดทนอดกลั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะในการเทรดนะเพื่อนๆและเคยทั้งสูญเสียกำไรมานักต่อนักนะครับเขาจึงเทรดด้วยความระมัดระวังทำตามระบบนะครับ ไม่มีเรื่องความโลภและความกลัวเข้ามานะครับถึงจะมีบ้างนะเพื่อนๆแต่ก็มีน้อยนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเพราะประสบการณ์สามารถปั้นพอร์ตด้วยระบบตัวเองนะครับทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ key สำคัญนะครับเพื่อนๆก็คือด้วยระบบตัวเองนะครับซึ่งเขาจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะใช้ indicator ตัวนี้มาจับกับตัวนี้นะครับแล้วก็ตั้งระบบเทรดเป็นของตัวเองนะครับเพราะฉันชอบแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น key สำคัญนะครับสำหรับมืออาชีพเนาะเพื่อนๆบทสรุปจากช่วงประสบการณ์ของนักเทรดนะครับเพื่อนๆผมจะมาสรุปเนาะคือหากเรามีความตั้งใจมากกว่าที่เคยตั้งใจนะครับจากระดับแรกๆเนาะหรือว่าจากมือใหม่นะครับเพื่อนๆจนถึงมืออาชีพได้เนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลแห่งอาชีพนี้นะครับนั่นก็คือการทำเงินเนาะเพื่อนๆหรือทำกำไรได้อย่างเสมอนะครับเพราะว่าอาชีพนี้ไม่มีเพดานรายได้ที่จำกัดนะครับเพื่อนๆบางคนมีความเป็นอยู่ของฐานะที่ดีขึ้นเลยและอาจจะมีอิสรภาพทางการเงินเลยก็ได้นะครับหรือเรียกว่าผู้ประสบความสำเร็จเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆซึ่งมันเป็นรางวัลของ Trader ของทุกๆคนนะครับที่ ผันตัวเข้ามาเป็น Trader เข้ามาในตลาดนี้นะครับเพื่อนๆเพราะสิ่งนี้นะครับซึ่งสามารถมีอิสระภาพทางเวลาแล้วก็อิสระภาพทางความคิดนะครับเขาเรียกว่าสามารถเป็นอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมีนายจ้างเนาะไม่ต้องมี คนอื่นที่มาคอยควบคุมเรานะครับเพื่อนๆนั่นก็คืออิสรภาพแห่งชีวิตอย่างแท้จริงนะครับที่ Trader ใครหลายๆคน ฝันหานะครับเพื่อนๆนี่ก็คือบทสรุปของ3ช่วงของ Trader นะครับเพื่อนๆก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ